สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเรโกะนะคะ และ guest ของเราคุณ Jan Chan ค่ะ
เย่
คราวนี้นะคะเราจะมาคุยกับคุณ Jan Chan เรื่องการท่องเที่ยวญี่ปุ่น และการเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยค่ะ
อืม
คุณแจนไปญี่ปุ่นบ่อยใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเอาคร่าวๆนะคะไปตอนเนี้ยเกือบ20ครั้งได้
ค่ะ ว้าว ไปทำงานทั้งนั้นเลย
ใช่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวเลยอะ <laughs>
<laughs> โถ แล้วแจนนี่ชอบหรือผูกพันกับจังหวัดไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อันแรกที่จำได้เลยคือเราก็เป็นใบเบิกทางโอ้โหดูยิ่งใหญ่ไหมคะ
อ๋อ ว้าวใบเบิกทาง
เป็นแบบว่าไปที่ฮอกไกโดค่ะ
อืม
แล้วก็จันจังเนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นฮอกไกโด Smile Ambassador ด้วยค่ะ หรือว่าทูตแห่งรอยยิ้มของจังหวัดฮอกไกโดค่ะ
สวัสดีค่ะท่านทูต
อุ้ย <laughs> เรียกได้ว่าเราอาจจะเป็นทูตที่แบบอาจจะดู
<laughs>
ไม่ทางการเท่าไหร่
ทูตรอยยิ้ม
<laughs> ที่ไทยก็มีทูต
อืม
Smile ฮอกไกโด Smile Ambassador เนี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
10 คนคร่าวๆนะคะ จันจังเป็นคนล่าสุด ส่วนใหญ่เราจะทำโปรเจกต์เกี่ยวกับฮอกไกโดที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้ไปวาดรูปบนผ้า
อืม อืม เพ้นมือเลยเหรอ
เพ้นมือของเราเอง แต่ว่าเขาเอาไปก๊อปปี้หลายๆอัน
อ๋อไปพิมพ์บน อ่า แล้วตอนที่ไปญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
มีครั้งไหนไหมคะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยดีจังเลยที่ฉันตั้งใจเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วฉันฟังเขาพูดออกอะไรอย่างเงี้ย
สำคัญมากเลยค่ะเวลาเราหิวอะ
คือ โอ้สั่งข้าว
แล้วเราก็พูดว่าโอนาคาซุยตะไม่ไหวแล้วค่ะ
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวแจนต้องชอบอันนี้แน่เลยนะคะเรามีเว็บไซต์นะคะ
ค่ะ
เรียนภาษาญี่ปุ่นฟรีอีกแล้วค่ะคราวนี้จะเป็นการจำลองสถานการณ์ต่างๆ
อืม
ให้เราพูดญี่ปุ่นได้แบบเรียวมากๆเลยค่ะไปดูกัน
อ๋อเหมือนฝึกพูดไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ นี่เลย ว้าว
ว้าว
ภาษาญี่ปุ่นกับเอรินนะคะ นี่นะคะเราก็สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเลือกจากบทเรียนสถานการณ์ก่อน หรือว่าจะเลือกตามหัวข้อนะคะ อย่างนี้ก็จะเป็น Basic Advanced นะ เลือกจาก
อืม
คำศัพท์ต่างๆได้ด้วยนะคะ นี่ถ้าแจนดูแจนก็สามารถเลือกได้ว่าแบบนี้ซื้อของในร้านสะดวกซื้อ แล้วเราก็เลือกจำไปใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยนะคะ
อื มจิ้มโอนิกิริก่อนเลย
อันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เขาถ่ายทำที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วเขาก็เอามาใส่ในเว็บไซต์ให้คนดูได้ทั่วโลก
ค่ะ อ๋อ โอ้มีชาวต่างชาติด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
袋の開け方を見ましょう。コンビニのおにぎりを食べる。
อุ้ย
เป็นภาพที่คุ้นเคย
เยอะมากเลยเนาะน่าไป
เพราะว่าเวลาจันจังไปทำงานที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะแล้ว
ค่ะ
มันจะไม่มีเวลาทานข้าว
อ่ะ
สิ่งแรกที่เรานึกถึงก็คือโอนิกิริ โดยเฉพาะไส้ปลาแซลมอนอร่อยมากเลย
ชอบแซลมอนใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
เป็นไงคะแจนจังสนุกและได้ประโยชน์มากเลยเนาะ
สนุกค่ะมันไม่ยากเกินไปมัน
อืม
สามารถเรียกได้ว่าอะไรผู้เริ่มต้นก็สามารถเรียนได้โดยที่ไม่เครียดเลย
อืม ไฟโตะ
ไฟติ้ง
ให้ แล้วอย่างนี้แจนจังมีคำภาษาญี่ปุ่นที่ชื่นชอบเป็นพิเศษไหมคะ
มีค่ะตอนนั้นไป ที่ฮอกไกโดค่ะไปที่อาซาฮิกาวะที่เล่าไปว่า
อืม
เขาจะทำผ้า traditional ของญี่ปุ่นค่ะ
ที่ว่าไปละวาดลายใช่ไหมคะ
ที่เราไปวาดลายค่ะ แล้วเขาก็พูดอยู่คำนึงว่าโอโมเตนาชิอะ
โอโมเตนาชิ
มันไม่สามารถอธิบายเป็นคำที่เป็นภาษาไทย
ค่ะ
ได้ตรงตัวนะคะ แต่ก็พยายามจะ
ได้
ถ่ายทอดความรู้สึกนี้ออกมาให้ทุกคนได้เข้าใจก็คือ ทำด้วยใจ
ค่ะถ้าอย่างนั้นรบกวนถ่ายทอดมาเป็นตัวอักษรหน่อยนะคะ ให้เจนจังนะคะเดี๋ยวให้คุณเจนจังเขียน
เหมือนเป็น การทดสอบว่า <laughs> เรียนมาจริงหรือเปล่า
เอ๊ะเอาลองโชว์ฝีมือหน่อย
ได้ได้ได้เป็นคำที่ชอบอยู่แล้วแล้วถ้าเราแบบ เขียนมันก็จะเตือนว่าตัวเองว่าแบบทำทุกอย่างต้องทำด้วยใจนะ
ว้าย
เสร็จแล้วค่ะเป็นคำที่ชอบมากมากที่สุดในภาษาญี่ปุ่นค่ะโอโมเตนาชิค่ะ
โอโมเตนาชิโดยเจนจังค่ะน่ารักสวยงามมากเลยนะคะก็ต้องขอบคุณเจนจังมากเลยนะคะที่เป็น
เย้
guest ให้กับเราในคราวนี้นะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คราวหน้านะคะจะมีใครมาเป็น guest นะคะรอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคราวนี้เราสองคนไปก่อนแล้วนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยมาเตเน และแขกรับเชิญของเราในคราวนี้ก็คือ
พิมพ์ซอย16ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เล็กสวัสดีค่ะ
คุณพิมพ์เรียนภาษาญี่ปุ่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
โอ้พิมพ์เรียนภาษาญี่ปุ่นมาตั้งแต่ช่วงมปลายแล้วค่ะ พิมพ์เรียนไปทั่ว
ค่ะ
ごきげんよう。
ว้าว
เกาคิแคนเยอะ
จะบอกว่าเขามีทดสอบด้วยนะพิมพ์อยากลองไหมคะ
พิมพ์จะรอดไหมเนี่ย